สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม 2565 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับดิฉันอาทิตย์ประดาเอื้อพิบูลวัฒนานะคะสำหรับภาพรวมการลงทุนในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ต้องยอมรับว่ามีทั้งความผันผวน มีแรงเทขาย และก็มีแรงซื้อกลับนะคะ โดยปัจจัยสนับสนุนหลักๆ นั่นก็คือเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยค่ะ ที่ณปัจจุบันนั้นเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐส่งผลทำให้เมื่อวานที่ผ่านมาตลาดหุ้นค่อนข้างคึกคักสดใสนะคะ พร้อมกับทิศทางของตลาดหุ้นไทยที่พุ่งทะยาน ส่วนเช้าวันนี้เนี่ยเริ่มมารักษาทรงนะคะ พยายามที่จะยืนอยู่ในแดนบวกค่ะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ และในขณะเดียวกันเช่นเดียวกับบ้านเรานะคะ เปิดมาเช้านี้บวกด้วยนะคะ เราไปดูปัจจัยต่างๆที่มีอิทธิพลและส่งผลต่อทิศทางของการลงทุนกันค่ะไล่เรียงกันตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ ยังคงเดินหน้าทำนิวไฮค่ะ หลังจากที่มีภาพนะคะของความชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางของอัตราเงินเฟ้อก่อนหน้านี้ทางด้านของประธานของธนาคารกลางสหรัฐนายเจอโรมพาเวลระบุบอกว่าน่าจะใช้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะคะเป็นตัวสกัดเงินเฟ้อหลังจากที่เงินเฟ้อนั้นมีการเร่งตัวสูงขึ้นความต้องการใช้ในเรื่องของ QE ในการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนั้นอาจจะหมดไปนะคะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นสามารถฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่ง โดยจะเป็นจุด confirm นั่นก็คือตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่เปิดเผยมาเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะของฝากฝั่งสหรัฐ อัตราเงินเฟ้อที่เปิดเผยออกมาสอดคล้องกับที่คาดการเอาไว้ และก็สอดคล้องนะคะกับมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐด้วย ดังนั้นก็เลยส่งผลทำให้ค่อนข้างคลายความกังวลเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่จะเร่งตัวเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อวานนี้อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานั้นเปิดเผยออกมาอยู่ที่ระดับ 7% ในเดือนธันวาคมค่ะ เป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมา แล้วก็เป็นภาพหนึ่งนะคะที่แสดงให้เห็นถึงทิศทางอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลก ซึ่งปัจจัยดังกล่าว เป็นภาพที่จะสร้างความกดดันต่อเนื่องกันไปด้วยนะคะ เพราะในฝากฝั่งของยุโรปเองยังคงเผชิญปัญหาเรื่องของ supply chain หรือว่าภาวะห่วงโซ่อุปทานที่เกิดภาวะชะงักงานจากการแพร่ระบาดของเจ้าตัวไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์โอมิครอน ล่าสุดทางด้านของ WHO เองออกมาระบุนะบอกว่าถึงแม้ว่าสายพันธุ์โอมิครอนนั้นจะไม่ได้มีอาการร้ายแรงแต่อย่างไรก็ตามอย่าประมาทนะคะ เพราะว่ามีผลกระทบค่ะต่อผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนอย่างแน่นอนและสร้างอันตราย ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะทางด้านของยุโรปเองนั้นออกมาระบุนะคะบอกว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยแหละเป็นผู้ที่มีอัตราการติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากนะคะ และหลายประเทศพยายามที่จะออกกฎเข้ามาควบคุม บีบบังคับให้ทุกๆคนนั้นฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดที่ปรับตัวสูงขึ้นในขณะเดียวกันถ้าเราลองไปดูนะคะภาพของบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ดูค่อนข้างแตกต่างออกไปนะคะ อย่างทางด้านของนิเคอิ มีภาพของแรงเทขายทำกำไร แล้วก็มีความกังวลใจด้วยนะคะ เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนที่เพิ่มมากขึ้นในชุมชน ทั้งในโตเกียวแล้วก็เขตจังหวัดที่ใกล้เคียงกับฐานทัพของสหรัฐอเมริกานะคะล่าสุดมีการประกาศภาวะกึ่งฉุกเฉินไปแล้วนะคะ ในพื้นที่ 3 จังหวัดในขณะที่โตเกียวเองนั้นจำนวนผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้น เป็นปัจจัยกดดันท่ามกลางทิศทางของค่าเงินเยนที่แข็งค่าขึ้นมาค่ะ หลังจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่านะคะ โดยในช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรในค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ภาพบรรยากาศของการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ นั้น เริ่มมีแรงซื้อกลับยกตัวอย่างเช่นทางด้านของราคาทองคำเองค่ะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเช้าวันนี้นะคะ ก็ยังคงทรงตัวอยู่เหนือระดับ 1,800 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ มีแรงเก็งกำไรขึ้นมายืนอยู่ที่ 1,825 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลังจากที่เงินเฟ้อนั้นสอดคล้องกับคาดการณ์ไม่ได้เร่งตัวมากนักนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับ 7% ก็ตาม ในขณะที่ เราเห็นได้ว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นพอเงินเฟ้อเป็นไปตามคาดการณ์ก็เริ่มอ่อนค่าค่ะ เป็นปัจจัยสนับสนุนนะคะ เช่นเดียวกันค่ะกับทิศทางของน้ำมัน จะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยเป็นปัจจัยกดดันเงินเฟ้อทั่วโลกนะคะ และรวมไปถึงบ้านเราด้วยนะคะ ราคาน้ำมันในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นได้รับอานิสงส์จากการที่สต็อกน้ำมันดิบสหรัฐปรับตัวลดลงเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการใช้ที่ยังคงสูงขึ้นนะคะดังนั้นเช้าวันนี้ค่ะ ราคาน้ำมันนะคะสำหรับเวสเท็กซัสเอง ขยับขึ้นมายืนอยู่ที่ 82 ดอลลาร์ 50 เซนต์ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ 84 ดอลลาร์ 51 เซนต์ค่ะ ซึ่งปัจจัยนี้นะคะสร้างความวิตกกังวลไม่น้อยเกี่ยวกับสถานการณ์อัตราเงินเฟ้อในบ้านเรา เราจะเห็นได้นะคะว่าทิศทางณปัจจุบันนี้ราคาอาหารปรับตัวสูงขึ้น มีการขอร้องจากผู้ประกอบการในการปรับขึ้นราคานะคะทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะคะ วันนี้สั่งเตรียมการค่ะ หารือกับกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงพลังงาน เพื่อที่จะดูแลค่าครองชีพของประชาชนหลังจากที่อัตราเงินเฟ้อเร่งตัว ไม่ว่าจะเป็นราคาอาหารหรือแม้กระทั่งราคาพลังงานในประเทศด้วยนะคะ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะ พอจะประเมินแล้วจะวางกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยบวกในกรอบแคบๆนะคะ บวกลบสักประมาณ 2-4 จุดแล้วค่ะ ดังนั้นเราจะวางแผนการลงทุนให้เหมาะสมอย่างไรนะคะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ เรามาดูภาพรวมการลงทุนในเช้าวันนี้กันก่อนเลยนะคะทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพนั้นนะคะ มีการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ล่าสุดเนี่ยนะคะ ยืนอยู่สักประมาณ 1,677.87 จุดนะคะติดลบไป 0.63 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 11,000 กว่าล้านบาทนะคะ ในขณะที่ถ้าหากว่าเราประเมินภาพรวมต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะมีผลต่อทิศทางของการลงทุนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของนักวิเคราะห์คุณมงคลพ่วงเพตรา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่มงคลคะ
สวัสดีครับ
ค่ะมามองถึงตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้เนี่ยมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยนะคะมายืนอยู่สักประมาณ 1,677 จะ 1,680 จุดแล้วนะคะพี่มงคลมองต่อไปยังไงดีคะ
ตอนนี้ตลาดต้องยอมรับว่าอยู่ในโหมดของการฟื้นตัว
ค่ะ
นะครับแล้ว แต่ว่ายังคงมีความระวังอยู่บางเรื่อง นะครับเรื่องเฟดเนี่ยดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคนเริ่มรับรู้แล้วว่าเฟดต้องทำยังไง นะครับโอมิครอนเองตัวเลขออกมานี่ก็เริ่มเห็นแล้วว่า เข้าโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีน้อยลงอาจจะติดเชื้อเยอะขึ้นคนเริ่มทำใจได้ตลาดอยู่ในโหมดที่ฟื้นตัวเรื่อยๆแต่เราถึงเราจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เป็นของเราเองเป็นเฉพาะตัวหรือว่าเป็นบวกเนี่ยแต่ก็ตามบางขาเรายังอยู่ที่ต่างประเทศก็คือว่าเราต้องล้อไปกับตัวดาวโจนส์บ้างล้อไปกับตลาดเอเชียซึ่งวันนี้เขาแผ่วพอเขาแผ่วเลยเราก็เลยแผ่วตามแต่ถ้าเกิดเราดูจากหน้าหุ้นที่เห็นเนี่ยผมเชื่อว่าถึงจะตลาดหุ้นไทยจะแผ่วไปบ้างแต่หุ้นที่ยังอยู่ในกระแสยังอยู่ในประเด็นที่เรายังจะเล่นอยู่ไม่ว่าจะเป็นในสาย commodity หรือว่าสายธนาคารเนี่ยยังคงเป็นตัวที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อนั่นหมายความว่าผมมองว่าแม้ว่าเช้านี้ตลาดหุ้นเองอาจจะมีติดลบบ้างแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเป็นบวกครับสุดท้ายแล้วเพราะว่าตัวปัจจัยภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านเศรษฐกิจซึ่งเราน่าจะดีขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งผลประกอบการของหุ้นเฉพาะตัวเนี่ยกับเรื่องของ
ค่ะ
ตัวการฟื้นตัวต่างๆนานาเนี่ยเราน่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะมุมมองเชิงบวกที่พี่มงคลมองเอาไว้นะคะว่าตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะไปทดสอบ 1,700 จุดในช่วง 2 สัปดาห์แรกเรายังมองอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับตอนแรกผมคิดว่าจะถึงภายในประมาณวันจันทร์วันอังคารด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่ามันด้วยต่างประเทศวันนี้อาจจะแผ่วไปนิดนึงมันจะทำให้เราตอนแรกเมื่อวานนี้ผมมองว่าวันนี้เราน่าจะบวกมา10
ค่ะ
จุด
ค่ะ
ถ้าดัชนีดาวโจนส์บวกเยอะเขาบวก 100เราบวกได้10สบายแต่ว่าเมื่อคืนดาวโจนส์บวกแค่30กว่าจุดนะครับเราก็เลยบวกไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเรากำลังเดินทางขึ้นสู่
อ๋อ ค่ะ
1,700 แต่ว่าช็อตแรกนะครับเราคงไม่ถึงเราจะไปผมเชื่อว่าเราจะไปจบประมาณ 1,695 ถึง 98 ก่อน
ค่ะ
แล้วมีการพักตัวแล้วก็อาจจะมีการขึ้นอีกทีแต่ว่าอันนี้อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้แต่ว่า1 1 5 1 6 9 5 9 8เนี่ยผมเชื่อว่าเราควรจะเห็นภายในสัปดาห์2สัปดาห์ข้างหน้านี่แหละนะครับ
นะคะทีนี้เรามาดูบ้างนะคะช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าแรงซื้อหนาตาจากนักลงทุนต่างชาตินะคะท่ามกลางเงินบาทก็แข็งค่าด้วยประเมินว่าโอกาสของเงินสนับสนุนในส่วนนี้เนี่ยมันจะเข้ามาในตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ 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 ค่อนข้างจะล้อกันนะครับเพราะว่าตัวโฟลที่เข้าในตลาดเอเชียเนี่ยจะเข้าไทยด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
เนื่องจากเมื่อคืนนี้หรือเมื่อวานนี้โฟลในเอเชียเข้ามาถึงพันล้านเหรียญคำว่าพันล้านเหรียญมีนัยยะไหมมีครับเพราะปกติถ้าเข้าทั่วๆไปก็ประมาณ100-200 ล้านเหรียญต่อวัน แต่ว่าเมื่อวานนี้คือพันล้านเหรียญ
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่านักลงทุนต่างประเทศเริ่มกลับเข้ามาเงินบาทไทยถือว่าแข็งค่าพอควรตลาดเอเชียดีขึ้นโดยส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดหุ้นตอนนี้ถูก
อือฮึ
โนมิเนตหรือว่าถูกชี้นำด้วยนักลงทุนต่างประเทศแน่นอนครับเขาต้องเข้ามาซื้อหุ้นที่เป็นระดับเซ็ต50 เป็นหลักนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงมองว่าดัชนีเนี่ยเราจะขึ้นไปด้วยระดับ
อือฮึ
1,700 จุดได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยเหตุผลที่ผมบอกมานี่แหละนะครับคือหุ้นใหญ่ๆที่มันจะขึ้นนะครับจากโปรครับ
ค่ะ ค่ะงั้นช่วยจัดทัพให้เราสักหน่อยสิคะสำหรับหุ้นใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งสามารถล้อไปในกลุ่ม commodity หรือว่าธนาคารต่อจากนี้ได้หรือเปล่าคะ
ครับถ้าเป็นหุ้นที่เราอยู่ในสายเราแนะนำเอาเฉพาะหุ้นใหญ่กันแล้วกันนะจริงๆวันนี้เราเติมหุ้นตัว
ค่ะ
Wise Logistics เข้ามาที่เรามองว่าเขาโดดเด่นในเรื่องของการขนส่งระหว่างประเทศแต่ถ้าเกิดเป็นเราเลือกทางหุ้นตัวใหญ่ๆให้ทางคุณแทนเองนะเนี่ยตัวที่หนึ่งที่เราชอบที่สุดคือธนาคารกรุงเทพครับ
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลทำไมธนาคารกรุงเทพเราถึงชอบเพราะว่าธนาคารกรุงเทพเองเนี่ยถือว่าเป็นธนาคารที่ในความปลอดภัยในการ conservative เขามีพอควรนะครับถ้าพลาดเราจะไม่เจ็บเยอะอีกอย่างหนึ่งคือตัวเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวเนี่ยกลุ่มธนาคารจะดีขึ้นแบงก์ชาติบอกแล้วว่า NPL ของระบบธนาคารไทยไม่ได้น่ากลัวอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เราซื้อหุ้นกลุ่มธนาคาร โดยหลายๆตัวเนี่ยได้โดยที่เราไม่ต้องห่วงเหมือนเมื่อก่อนนั้น BBL คือตัวที่1ตัวที่2เนี่ยในสาย commodity เนี่ยผมขออนุญาตเลือกตัว IVL ขึ้นมาเพราะว่า IVL เองถึง spread ในเดือนที่ผ่านมาจะไม่ค่อยดีจะต่ำลงแต่ว่าเป็นการต่ำในระดับที่สูงอยู่เพราะฉะนั้น spread ของ IVL จะค่อนข้างดี commodity ส่วนใหญ่จะฟื้นตัวตาม commodity โลกเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่า IVL เป็นตัวแทนของ commodity ที่เป็นตัว เป็นหุ้น commodity กันละกันนะครับนั้นขอเลือกให้2ตัว BBL แล้วก็ตัว IVL สำหรับหุ้นไซส์ใหญ่ที่คิดว่าจะได้รับผลประโยชน์จาก flow ที่ไหลกลับเข้ามาในตลาดครับ
ค่ะช่วงนี้เนี่ยนะคะราคาน้ำมันเร่งตัวขึ้นอีกครั้งนะคะเราพอจะมีตัวประกันด้านเงินเฟ้อที่จะให้นักลงทุนสามารถใช้ในการประกันความเสี่ยงด้านนี้พอจะมีบ้างไหมคะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องไปที่ตัวปตท.สผ.แล้วครับเพราะว่าเขาเกี่ยวพันนะฮะถึงแม้ว่าวันนี้นายกจะบอกว่าเดี๋ยวไปควบคุมราคาสินค้ากันหน่อยมั้งหรือค่าพลังงานอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่า
อา ค่ะ
มันก็ไม่ได้ถูกกระทบต่อ ตัวผลการงานของหุ้นเหล่านี้นะครับมันตัวแทนที่เป็นตัวแทนเงินเฟ้อของถ้าเกิดจะเลือกจริงๆเนี่ยผมคงเลือกตัวพวกปตท.ปตทสผ.นี่แหละเป็นตัวแทนตัวประกันนะครับก็เรียกว่าพอจะใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาประเภทหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องภาวะเงินเฟ้อจริงๆมันไม่มีหรอกเพราะว่าภาวะเงินเฟ้อเนี่ยของอเมริกามันขึ้นก็จริงแต่ของไทยภาวะเงินเฟ้อมันอยู่ประมาณ
ค่ะ
1% 2% ซึ่งมันไม่ได้เยอะอะไรไม่ค่อยได้ประโยชน์จะบอกว่าจะไปซื้อหุ้นหมูไก่กุ้งในเวลานี้ผมว่ามันก็
อืม
ดูช้าไปนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลมากุมราคาขายเดี๋ยวต่างประเทศบล็อกการส่งออกประเทศไทยเดี๋ยวก็จะกลายเป็นมีประเด็นขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเราจะเอาตัวแทนประกันเงินเฟ้อที่เป็นหมูเป็นไก่เนี่ยผมว่ามาช้าไปนิดนึงเราไปเล่นในสายน้ำมันสายปิโตรเนี่ยผมว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะหลายๆคนบอกว่าช่วงจังหวะนี้นะคะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเมืองนะคะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาอยากจะหาโอกาสในการเข้าสะสมเผื่อว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะเริ่มกลับมาเปิดเมืองกันอีกครั้งเรามีคำแนะนำในกลุ่มนี้บ้างไหมคะ
คือตัวกลุ่มนี้จริงๆเราจะบอกว่าใจเย็นๆไม่ใช่แถวแรก <laughs> นะครับคือซื้อไปเราอาจจะไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดในนักลงทุนบางท่านอาจจะบอกว่าไม่เป็นไร
ค่ะ อือฮึ
เนื่องจากว่าหุ้นก็ยังไม่ขึ้นซื้อก็ยังถือต่อไปได้อาจจะขึ้นใน3อาทิตย์ข้างหน้า4อาทิตย์ข้างหน้า
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ผมเลือกตัวแทนผมก็จะเลือกตัว
ค่ะ
AOT เป็นตัวหลัก
ค่ะ
นะครับตัว AOT เพราะ AOT ถือว่าเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ราคา AOT เองปัจจุบันอยู่ที่60 บาทถือว่าระดับราคายังไม่ค่อยขึ้นนะครับแล้วก็ความเสี่ยงสมมติความเสี่ยงในการที่เขาจะล้มละลายมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่างมากก็แค่ถือแล้วรอเท่าไหร่เราไม่ทราบแต่ถ้าเกิดถามว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวดีขึ้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ผมเชื่อว่า AOT จะเป็นตัวแรกๆที่ราคาจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เลือก AOT ให้กันละกันครับ
ค่ะพี่มงคลค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่มัวแต่เกี่ยงราคานะคะแล้วอาจจะตกรถไปแนะนำยังไงคะ
ครับ คือตอนนี้ต้องก่อนอื่นต้องยอมรับก่อนว่าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยง
อือฮึ ค่ะ
จากเรื่องเฟดอยู่บ้างโอมิครอนมีบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่ะโดยเฉพาะที่นักลงทุนในตลาดหุ้นไทยเราเห็นแล้วว่าเขามองข้าม เพราะฉะนั้นเนี่ยความกังวลตรงนั้นน่ะอย่ามากเกินไป
อือฮึ
ถ้ามากเกินไปเราจะเสียจังหวะในการที่เราจะเข้าไปทำกำไรในตลาดช่วงนี้อย่างที่ผมเรียนนะตลาดช่วงนี้มันจะมี3
ค่ะ
เดือนเนี้ยดัชนีเนี่ยจะขึ้นประมาณสัก1720เป้าที่ผมมองไว้นะแต่มันจะขึ้นไป 1,700 ก่อนแล้วพักแล้วก็ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ใครที่อยากจะเล่นรอบสั้นๆเนี่ยมีรูมประมาณ20 จุดเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่เอาอยากจะได้รอบที่ชัวร์กว่านี้รอให้ขึ้นไปแล้วแล้วพักรอจังหวะตอนพักก็ได้ครับแต่อย่าลืมนะครับผมว่าการลงทุนตลาดหุ้นไทยเองนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวปัจจุบันนักลงทุนไม่ได้ให้น้ำหนักกับทิศทางตลาด
อือฮึ
มากเท่ากับตัวหุ้นผมกำลังจะบอกว่าอะไรไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือไม่ว่าดัชนีจะขึ้นหรือจะลง
ค่ะ
เราสามารถเลือกหุ้นที่ดีได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปสนใจดัชนีก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทคกลุ่ม
ค่ะ
EV พวกนี้จริงๆก็เป็นหุ้นที่ดีเสมอนะครับในเวลานี้ครับ
ค่ะขอตัวเล็กๆติดพอร์ตไว้สักหน่อยค่ะพี่มงคล
ครับก็ถ้าเรามองตอนนี้นะถ้าเป็นไซส์เล็กราคาเล็กมากๆไม่มีแต่ว่าเป็นถ้าเป็น20นอกจากเมื่อกี้บอกว่า
ค่ะ ค่ะ ตัวไว้
นอกจากเอาไปที่ตัวไวซ์แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรามีอีกตัวหนึ่งคือโรงพยาบาลอินเตอร์เมด
อ่า
นะครับอินเตอร์เมดจริงๆเรายังไม่ทำบทวิเคราะห์นะครับแต่ว่าเรามองว่าหุ้นตัวนี้ค่อนข้างจะเด่น และค่อนข้างจะเด่นตรงที่ว่าเขามี
ค่ะ
growth จากการเข้าไปซื้อกิจการอื่นๆคือโรงพยาบาลนั่นแหละในอนาคตนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจทีเดียวนะในตัวที่เป็นไซส์เล็กแต่มันก็เล็กระดับราคา20
ค่ะ
บาทนะแต่ถ้าเล็กกว่านี้อีกนึกไม่ออกครับเวลานี้
ค่ะ
<laughs> นะครับก็นึกได้แค่ประมาณนี้ครับ
อา ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อาศัยอานิสงส์นะคะ จากเม็ดเงิน fund flow ที่ไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะคะ ดังนั้นหุ้นใหญ่นะคะ น่าจะมีความโดดเด่นมากกว่าละค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับมุมมองของโบรกเกอร์อื่นๆนั้นจะประเมินต่อหุ้นแนะนำอย่างไรกันบ้างนะคะฟิลิปให้ไว้ที่ปตท.สผ. สเต็กและก็บ้านปูค่ะ KGI มองไปที่ UBE GPSC และ BEC นะคะ CGS CIMB ให้ไว้ที่ปตท. PTTGC CPO ค่ะและทางด้านของโนมูระพัฒนาสินมองไปที่ BLA กลุ่มประกันนะคะ JMT และ KSL ส่วนทางด้านของ ASL ค่ะให้ไว้ที่ SMD ค่ะ ไปดูเรื่องราวของการเติมข้อมูลความรู้ด้านการลงทุนกันบ้างนะคะ จะได้ให้คุณผู้ชมนั้นสามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ในการจัดพอร์ตการลงทุนนะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์จากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมาฝากกันค่ะ ล่าสุดนะคะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน UOB ประเทศไทยจำกัด เชิญร่วมงาน live seminar ลงทุนหุ้น megatrend โลก และโอกาสทำกำไรในธุรกิจเกม and e-sport นะคะกับ Thematic ETF กองแรกในตลาดหลักทรัพย์ไทย มีกูรูทางการเงินการลงทุนที่จะมามองและวิเคราะห์ถึงโอกาสการลงทุนมาฝากกันนะคะ เสาร์นี้ 15 มกราคมห้ามพลาดค่ะ 13:30 น.ถึง 15 น.ทาง Facebook Fanpage Set Thailand นะคะ ETF เงินน้อยก็สอยโอกาสใหญ่ได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงนี้สำหรับใครที่สนใจหุ้นน้องใหม่ IPO นะคะ เดี๋ยวเรามาประเมินสถานการณ์สำหรับหุ้นที่กำลังจะเข้ากันบ้างค่ะ สัปดาห์หน้านะคะจะมีหุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาในตลาดนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสศึกษานะคะ รายละเอียดของแผนธุรกิจของเขา หรือแม้กระทั่งการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมานะคะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรค่ะ ไปพูดคุยกันนะคะ กับคุณสยามเตียวตรานนท์กรรมการผู้จัดการจากบริษัท Turnkey Communication Service จำกัดค่ะ หรือว่า TKC ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสยามคะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติที่รับชมในรายการทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ มาขอทำความรู้จักกันสักหน่อยนะคะ ในฐานะหุ้น IPO น้องใหม่นะคะกำลังจะเข้าตลาดในสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเปิดจองนี่ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับคุณแพนเราเองเนี่ยได้มีการเปิดให้จอง3วันครับเมื่อวันที่7วันที่10แล้วก็วันที่11มกราครับก็ผลตอบรับก็เป็นที่น่าดีใจครับคุณแพน
ค่ะ ค่ะ เราเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าตัวธุรกิจของเราทำอะไรเพื่อให้นักลงทุนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
ครับคุณแพนบริษัท TKC นะครับเราอยู่ใน ธุรกิจเกี่ยวกับด้านสื่อสารโทรคมนาคมด้านData Communication นะครับมาเกือบ 20 ปี ถ้าให้มองภาพง่ายๆครับเราเองเนี่ยเป็นผู้นะครับสร้างโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารแล้วก็โทรคมนาคมรวมทั้ง Data Communication ครับ
ค่ะ แล้วณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ ตลาดของเราเป็นยังไงบ้างคะสำหรับผู้ที่เป็นลูกค้าเรานะคะ
ครับกลุ่มลูกค้าของเราครับก็เป็นองค์กรนะครับที่มีทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับครอบคลุมทั้งในแง่ของที่เป็น regulator นะครับ operator นะครับแล้วก็ลูกค้าที่เป็น เอกชนทั้งหลายครับ
ค่ะสำหรับแผนในการระดมทุนครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราเตรียมใช้จ่ายในเรื่องของเงินที่ระดมทุนไปได้ในการสร้างแผนธุรกิจยังไงบ้างคะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณแพนในอดีตเนี่ย TKC เองเนี่ยเราเป็นต้องมองว่าเราเป็นผู้สร้างนะครับโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับด้าน telecommunication นะครับแล้วก็ด้านเกี่ยวกับ IT หลังจากที่เราระดมทุนครั้งนี้ครับเราเองเนี่ยมองเรายังเป็นผู้สร้างครับแต่จะเปลี่ยนนะครับจาก ที่เราเคยเป็นทำเฉพาะ telecommunication กับงานด้าน IT เราจะเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับด้าน digital solution ครับคุณแพน
อือฮึค่ะ ความต้องการณปัจจุบันในกลุ่มนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่า ต้องมองว่า ในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ
งานเกี่ยวกับด้านดิจิทัลเนี่ยนะครับ ผู้คนทุกคนเนี่ยใช้เป็นชีวิตประจำวันเนี่ยทุกคนให้ความสนใจตื่นมาทุกคนก็
อืม
รับรู้บริโภคข่าวสารเกี่ยวกับดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของการทำงานนะครับรวมถึงสังคมเนี่ยผมว่าเทรนด์เกี่ยวกับด้าน digital solution ทั้งหลายเนี่ยทุกคนให้การยอมรับเป็นอย่างดีครับคุณแพน
ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาล่ะคะ
ครับ เราเองเนี่ยที่เรา filing ไปนะครับผลการดำเนินงานของเราเนี่ยใน Q3 ของปีที่แล้วนะครับเราเองเนี่ยมี รายได้นะครับ revenue อยู่ประมาณอยู่ที่ 2,000 ล้านนะครับแล้วเราเองก็มีกำไรมี gross margin เนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ 18% แล้วก็มี
ค่ะ
net profit อยู่ที่ประมาณ 11% ครับคุณแพน
อืมค่ะสำหรับแผนในการดำเนินงานในอนาคตข้างหน้านะคะนอกเหนือจากเรื่องของระบบ ICT ต่างๆแล้วเนี่ยนะคะเห็นบอกว่ามีแผนในเรื่องของการรุกในเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าด้วยอันนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ครับ เราเองนะครับหลังจากที่เราระดมทุนครับคุณแพนเรามองคำว่า
ค่ะ ค่ะ
Digital Solution เนี่ยผมอาจจะ scope ให้เห็นภาพชัดว่า TKC เองเนี่ย
ค่ะ
ในแง่ megatrend ด้านนี้เราสนใจอะไรบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
เราสนใจเนี่ยในสายงานที่เป็นพวก Smart Solution ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Telehealth Tele-Education นะครับ Smart Factory นะครับเราเองสนใจเกี่ยวกับการที่จะทำระบบเป็นผู้สร้างระบบ 5G รวมถึง
ค่ะ
use case ต่างๆของ 5G นะครับเราเองเนี่ยสนใจที่เป็นผู้สร้างเกี่ยวกับระบบ Cloud นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญคือในสายงานด้าน Cyber Security
อือฮึ
ส่วนที่คุณแพนพูดถึง EV นะครับระบบ EV เนี่ยเราเองเนี่ยได้มีการทำความร่วมมือกับ มหาลัยพระนครเหนือนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการจดสนธิบัตรอยู่ครับคุณแพน
ค่ะ อืมค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะในด้านของธุรกิจที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะสำหรับวันแรกในการซื้อขาย 17 มกราคมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณแพนวันที่ 17 ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณแพนมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะก็เป็นหนึ่งในหุ้นน้องใหม่นะคะที่ทำในรูปแบบของระบบนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องในเรื่องของ ICT นะคะนำรายละเอียดมาฝากกันค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจในหุ้น IPO นะคะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ